แฟนไม่มีเวลาเราควรจัดการยังไงดีเวลาที่แฟนไม่มีเวลามันมีอีกนัยยะหนึ่ง <laughs> มันมีอีกนัยยะหนึ่งถ้าคุณไปถามเพื่อนๆหรือคนทั่วๆไปเขาอาจจะตอบว่านั้นเราก็ไปหาเขาสิอะไรแบบนี้หรือไม่ก็ก็ไปบอกเขาสิว่าให้ช่วยมีเวลาให้ฉันหน่อยไปเรียกร้องซึ่งการเรียกร้องคืออะไรการเรียกร้องคือการด้อยค่าตัวเราคือการไปสั่งสมองผู้ชายว่าเฮ้ยฉันน่ะเป็นคนที่อยู่แล้วไม่มีความสุขเลยอ่ะเป็นฝ่ายเรียกร้องอย่างเดียวเลยอ่ะแล้วก็ไปทำให้เขารู้สึกแย่ว่าเธอทำกับฉันอย่างนี้ไม่ได้นะเธอไม่มีเวลาให้ฉันเลยเธอรู้ไหมว่าฉันรู้สึกยังไงครับนี่คือชุดคำพูดของผู้หญิงที่เวลาไม่มีจิตวิทยาแล้วไปเจอผู้ชายที่เขาไม่มีเวลาให้ทีนี้ผู้ชายเนี่ยเขาคือนักไล่ล่าแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าเขามีความเป็นนักไล่ล่าอยู่ในหัวใจอยู่ในโดยธรรมชาติเนื้อแท้ของเขาไม่ว่าผู้ชายจะเรียบร้อยผู้ชายเป็นผ้าพับไว้ผู้ชายเป็นเจ้าชู้ทุกคนมีความเป็นไล่ล่าคุณกระตุ้นความไล่ล่าให้กับเขาได้ไหมนั่นหมายความว่าถ้าวันนี้คุณดูไม่ค่อยคุ้มคุณไม่สามารถฝังเสน่ห์ในตัวคุณได้คุณไปทำพฤติกรรมคำพูดวางตัวให้เขารู้สึกว่าคุณเป็นของตายเขาจะเป็นอย่างนี้เขาจะเป็นคนที่ไม่มีเวลาให้กับเราทั้งๆที่เขาสามารถปลีกเวลาบางอย่างมาหาเราได้แบบเขาว่ายังไงผู้ชายถ้าเขารักใครมากพอถ้าเขาหลงใครมากพอถ้าเขาพิศวาสใครมากพอถ้าคุณสร้างแรงบันดาลใจให้กับเขามากพอเขามีเวลาให้กับคุณเสมอนั่นหมายความว่าถ้าวันนี้เขาไม่มีเวลาให้เรามันคือการสะท้อนบางสิ่งบางอย่างว่าตัวเราจะต้องทำอะไรสักอย่างไปกระตุ้นอะไรสักอย่างหนึ่งให้เขามาวิ่งไล่ล่าตัวเราให้เขามีเวลาให้กับเรา ไม่ใช่เราไปเรียกร้องเวลาจากเขาไม่ใช่